คน 5 แบบที่เงินจะวิ่งเข้าหา 1. คนทำเร็ว เงินชอบความรวดเร็วค่ะ เงินไม่ชอบอะไรที่ช้าๆ คุณทำเร็ว คุณได้เงินเร็ว คุณทำช้า คุณได้เงินช้าค่ะทำเร็วทำก่อนทำสิ่งที่คนอื่นยังไม่กล้าทำรวยก่อนเสมอนะคะ คนแบบแรกพี่หญิงบอกเลยว่าเงินชอบมากถึงมากที่สุดคือคนทำเร็วค่ะ และแบบที่2นะคะ เงินจะวิ่งเข้าหาคือคนที่กล้า กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองยังไม่พร้อม คนรวยไม่รอ คนรอไม่รวย คำนี้ใช้ได้เสมอค่ะ หลายคนนะคะ มักพูดว่ารอให้ลูกเรียนจบก่อนแล้วค่อยทำรอให้เก่งก่อน รอดินฟ้าอากาศก่อนแล้วค่อยทำหน้าที่ของคุณคือ เมื่อคุณเจอโอกาสกระโจนเข้าไปเลยค่ะ ความพร้อมมันไม่มีอยู่หรอกบนโลกใบนี้ถ้าคุณรอให้พร้อม คุณไม่มีวันที่จะได้ทำลองถามตัวเองดูนะคะว่านานแค่ไหนแล้วที่คุณอยากเริ่มทำอะไร แต่คุณยังไม่เริ่ม เพราะรอคำว่ารอพร้อมก่อน คนแบบที่ 3 ค่ะ คือคนที่ตามกระแส อะไรที่เป็นกระแส คุณจะต้องกระโจนเข้า คุณจะต้องรู้ว่าอะไรมันกำลังมา เหมือนคุณรู้ว่าวันเนี้ยถนนมันจะตัดผ่านเส้นนี้ แล้วคุณซื้อที่ดินรอไว้ก่อน คุณได้ก่อน แต่ถ้าคุณรอว่าให้ถนนมันตัดเสร็จก่อนแล้วค่อยซื้อ คุณจะได้ซื้อที่ที่แพงขึ้นหลายเท่า ถ้าคุณเห็นอะไรกำลังมากำลังเป็นกระแส อะไรที่มันกำลังมาให้ลงมือทำก่อนเลยค่ะ เงินชอบคนแบบนี้ 4 นะคะ เงินวิ่งเข้าหาคนที่ขี้เกียจ ฟังดีๆนะ เพราะคนขี้เกียจคือคนที่หาทางลัดที่เร็วที่สุดให้ตัวเองทำน้อยๆ แล้วได้มากๆ สร้างแบรนด์แล้วแบรนด์มันสามารถขยายได้ เอาสินค้ามาขายมันขายด้วยตัวของมันเอง เรื่องของการสร้างตัวตนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะพอคุณพูดคนซื้อคุณเยอะ คุณใช้โซเชียลมีเดียเป็นสามารถกระจายหรือทำงานสามารถสร้างรายได้ได้งอกเงย วันนี้คนขี้เกียจส่วนใหญ่ลุกขึ้นมาทำ personal brand เพราะเขารู้ว่าทำครั้งเดียวใช้ได้ตลอดทั้งชีวิตค่ะ และ 5 เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่คิดบวก อยากรวย คุณจะต้องมีทีม คุณต้องมีบริวาร คนคิดบวกนะคะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ลูกน้องรัก ใครทำงานด้วยก็ชอบค่ะ ทีมงานก็อยากจะทำงานด้วย ลูกค้าก็อยากจะซื้อของกับคุณด้วย เพราะคนคิดบวกนะคะ จะมองเห็นโอกาสในทุกๆวิกฤตค่ะ แต่คนคิดลบเห็นวิกฤตได้ในทุกๆโอกาส ดังนั้นคุณต้องสอนตัวเองให้คิดบวกอยู่ตลอดเวลา ข่าวลบอย่าไปเสพ อะไรที่มันไม่ดีอย่าไปเสพค่ะทำให้ตัวเองเนี่ยคิดบวกให้ได้ตลอดเวลา การคิดบวกกับโลกสวยไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังต่อค่ะสำหรับใครที่คิดลบบ่อยๆ ฝึกนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดบวก ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ พื้นที่ในสมองของคุณมีแต่เรื่องบวกๆชีวิตคุณก็จะบวกด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ